ผมมนตรีเด็กอยู่ครับ
เขตเลือกตั้งที่สามและเขตเลือกตั้งที่สี่เขตละยี่สิบสองหน่วยครับรวมก็เป็นเก้าสิบสี่หน่วยเลือกตั้ง
จะส่งครบดังนั้นก็สมัครในนามของอิสระครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เตรียมการเลือกตั้งมายังกกตว่าท่านนายก นครสงขลาได้เสียชีวิตแล้วก็พันเอกตำรวจสามตรงนี้ก็เป็นห่วงนิดนึงว่าอยู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ว่าหนังสือก็พยายามเน้นหน่วยเลือกตั้งทำงานสมบูรณ์ส่วนวัสดุอุปกรณ์อะไรก็เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราเราจากการที่กกตไปเลยเรื่องนับบัตรเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญผมกลัวว่า
นะ อันเนี้ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยฮะเดี๋ยว
ขณะนี้การเตรียมการหน่วยเลือกตั้งมีทั้งหมด เก้าสิบสี่ หน่วยเลือกตั้งนะครับทั้งหมดครับ รายละเอียดมันเพิ่มวันสุดท้ายเพิ่มตอนชื่อวันสุดท้ายตอนนี้ สี่หมื่น นะครับไม่ว่า เอกสารอะไรต่างๆนี่พร้อมบัตรเลือกตั้ง แต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ตรวจสอบการที่ตรวจสอบเอกสารต่างๆที่จะลง
บางครั้งถ้าเกิดชัดเจนเกินไปมันก็ไม่สมควรคนที่เขาคู่แข่งเขาก็ดูอยู่เอาประธานชุมชนเข้ามาเป็นกองนั่นนะครับพอหลังจากที่เลือกไปแล้วเนี่ยมีการ ประเมินกันไหมว่าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันมีปัญหาจุดไหนอะไรยังไงบ้างเพราะจริงนะฮะการเลือกตั้งเนี่ยมันซ้ำๆซักๆไอ้
แต่ว่าในวันที่สี่เราจะประชุมร่วมกันเพื่อที่จะซักซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอรายงานความพร้อมเพิ่มเติม เสริมมาเพิ่มเติมหลังจากเรารับหีบบัตรจาก คณะกรรมการแล้วนะครับผมจะแบ่งชุดเป็นสี่ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกก็หลังจาก บัตรเลือกตั้งที่เหลือแล้วก็บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งฉบับที่ ใช้ในการมาเห็นในการลงคะแนนนะครับ
มีแล้วเนาะอะไรอย่างนั้นไปติดอ่างเหมือนอย่างที่ที่เคยเอ่อได้รับข่าวมาท่านกกตเวลาไปดูการเลือกตั้งเนี่ยเหมือนอย่างที่กระแส
ตอนนี้กรรมการก็อาจจะ แล้วทำไมผมเคยทำกรณีก็โดนโดนสมาชิกออกบ้างในกรณีที่ว่าสูงอายุเนี่ยบอกเออเลยก็ทางนี้บอกควรจะ